รายการ Pet Lover by Jerhigh มาแล้วค่ะ วันนี้มิโนะขอรายงานตัวอีกครั้งนะคะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่พาเพื่อนๆไปเจอเจ้าส้มหรือว่าสุรเมียวกันไปแล้ว วันนี้ขออาสาพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวกันบ้างนะคะ เราจะไปกันที่จังหวัดเชียงราย โดยสายการบินไทยแอร์เอเชียนี่เองค่ะ บินตรงจากกรุงเทพสู่เชียงรายได้เลย มินจะบอกเลยนะว่ามีแบบเวลาให้เลือกมากมายวันหนึ่งมีหลาย flight มากๆเลยค่ะ เข้ามาสนามบินปุ๊บนะคะ เราก็แบบว่าเช็คอินแล้วเขาก็มีบริการใหม่ด้วยนะกับเช็คอินอัตโนมัติสะดวกมากๆ เดินเข้า gate ปุ๊บได้เลย ที่ชอบบินสายการบินนี้นะคะ เพราะว่าเขาบินคุ้มคุณภาพครบค่ะ แล้วก็ดูแลด้วยความคิดถึงใส่ใจในทุกเที่ยวบินเลย
FD 3201 ซึ่งจะนำทุกท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายค่ะ
ถึงแล้วค่ะท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเย้ตอนนี้คืออากาศดีแบบสุดๆเลยค่ะ แต่ประเด็นเนี่ยมันมีอยู่ว่าที่แรกที่เราจะไปกันในวันนี้ก่อนเดินทางนะคะ ทีมงานเนี่ยได้มาบีบกับมิ้นนะว่าที่แรกที่จะถ่ายทำอะคาเฟ่เขาชื่อแปลกมากเลยค่ะทุกคน มีชื่อว่างามปะเหลืองามแท้งามเจ้างามปะล้ำปะเหลืองามงามอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ คือชื่อยาวมาก มิ้นนะ search หาทั้งใน Google ในแอปต่างๆ ก็ไม่เห็นเจอเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นแบบคาเฟ่ที่เปิดใหม่ เอ๊ะ หรือว่ายังไง มันมีจริงใช่ไหมคะคุณผู้ชม 5 4 3 2 คอมเมนต์ค่ะ
ถ้ามันไม่มีให้
มินไปดูกันได้เลยนะคะ คาเฟ่อะไรไม่รู้งามแต่งามว่างามงามแท้งามใดงามงงไปหมดแล้วเนี่ย งามแท้งามใด
งามใด
งามแต่งามว่างามใบงามขนาดงามอะไรวะเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมตลกมาก ทีมงานบอกให้มินแก้พี่แตงกวาแต่พี่ก็เลยแบบว่า เราเนี่ยเป็นคนโกรธใครไม่เป็นคุณผู้ชมโอเคเนี่ยแต่ <laughs> ไม่ปกติเวลาโกรธใครอะคือไม่คุยกับคนนั้นเลย
ก็นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เอาแต่มา <laughs> เดี๋ยวก่อนเนี่ยต้นไผ่ใช่ไหมถ่ายรูปได้หมดเลยทุกมุมเลยนะคะ นอกจากที่เราจะไปเจอสัตว์ก่อนแต่สัตว์อย่างแรกที่มินเห็นนั่นก็คือ ปลาคาร์ฟหรือเปล่านี้หรือปลาทับทิมแต่ประเด็นคือทำไมเขาเดินช้าๆเป็นฝูงๆอ่ะ ตอนนี้นะคะ เหตุการณ์ที่ทุกคนบอกว่าให้มิ้นแบบโกรธซ้อนโกรธซ้อนกองเนี่ย <laughs> มิ้นก็ทำไม่ได้เนี่ยเขาก็วางแผนอะไรซ้อนกันมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งมิ้นก็งงมากเป็นคนโกรธคนไม่เป็น
พี่โกรธแทนได้ไหม
โกรธทำไม มากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันดูไม่มีสัตว์เลยเนาะพูดถึงอะเข้ามาเมื่อกี้เห็นแค่ปลาอย่างเดียวเป็นบ่อปลาใหญ่ๆ แล้วน้องจะอยู่ไหนเพคะ
พี่พาไปดู จริงพี่พามาดูด้วง
เฮ้ย
พี่มาดูด้วง กับหนอน
ไม่ใช่แอะ
ก็มันเป็นสวนเนี่ยก็จะพาไปจริงๆไปดูด้วงกับหนอน
บ้าใครมาดูด้วงแต่ด้วงอะมันเป็นสัตว์ที่
คาเฟ่ที่อยู่ที่ภาคเหนือ กับหนอน
ไม่มันมีคนแอบใบ้ฉันแล้วพี่แตงกวาว่าแพะ
ลองทำเสียงแบะๆดู
แบะนี่ไง ชะมดเช็ด Pet Lover by Jerhigh วันนี้อยู่ที่ Eden Cafe ค่ะ จังหวัดเชียงรายนี่เอง วันนี้นะคะพาทุกคนมาคาเฟ่ที่แบบว่าโหกว้างขวางโปร่งโล่งสบาย รวมไปถึงจะมีสัตว์อะไรให้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ตอนนี้จะต้องขอเบิกตัวพี่เบลก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบลเชิญเลยค่ะ ด้านนี้ได้เลยนะคะ หมุนเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลนะคะ ก็เป็นหุ้นส่วนแล้วก็เป็นเจ้าของของ Eden Cafe เชียงรายค่ะ
ทีมงานเขาบอกมิ้นตั้งแต่วันแรกที่บีฟเลยประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันชื่อว่าที่นี่มีคาเฟ่ชื่ออะไรอย่างนี้ไหมคะพี่เบล
อืม ไม่แน่ใจแต่ถ้ายกตัวอย่างก็คือคาเฟ่นี้เลยค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันงามที่สุด
อืม ใช่ค่ะงามแต้งามว่างามป้ายงามเงาค่ะงามที่สุดค่ะ
สรุปแล้วพี่เบลพูดถูกที่สุดเลยค่ะเกี่ยวกับที่นี่แต่ว่ามิ้นทำไมคะโดนทีมงานหลอกค่ะ ทำไมทุกคนต้องแกล้งฉันด้วยคะฉันเป็นของเล่นเหรอคะเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์ เชิญคุณลงทันบัญชา
อืมอืมอืม
น้องมาแล้วทุกคน ทำไมกระโดดแบบ
กระโดดเก่งมาก
ทำไมกระโดด
<laughs> โอ้โห
เอาหนีพี่มิ้นเลยอะ ของตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้กะเพราค่ะ อันนี้ข้าวหอมค่ะ
นี่มันน้องแพะนี่แต่ว่าเป็นน้องแพะแบบยังไงคะพี่เบล
ปิกมี่ค่ะแพะปิกมี่เป็นแพะพันธุ์แคระถูกไหมคะ
แพะพันแคระ
ใช่ค่ะ
แพะแบบปิกมี
โอ้โห อ้อนเก่งมากลูก
่ แต่ว่าอยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบแพะปิกมี่คะที่ให้มาอยู่ที่นี่คะพี่เบล
โอ้โห เอาง่ายๆอย่างแกะเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตัวใหญ่เกินไป แล้วก็ตัวแพะปิกมี่เรารู้สึกว่าเด็กๆมาเล่นก็ไม่อันตราย
อ๋อ
แล้วก็ ด้วยความที่ดูสิคะ เข้าทีเข้าขนาดนี้ถ้าตัวใหญ่ก็ลูกค้าน่าจะตกใจด้วย
ใช
แล้วด้วยวัยของเขาอะค่ะกำลังร่าเริงน่ารัก
่
เข้ากับคนง่าย
โอ้โอ้โอ้ลูกจ๋าลูกจ๋าจ้าลูก
เข้าง่ายเกินไปลูก
โอ้ไข่ดาวไข่ดาวลูกตอนนี้นะคะแต่มันเป็นความสุขนะมันเป็นความแบบว่าน้องๆเขาวิ่งเข้ามาหาเราเหมือนเราเล่นได้แบบว่าเล่นได้เลย
เออ ใช่ใช่ใช่ ก็คิดว่าสำหรับคนที่ตั้งใจมาหาน้องก็น่าจะประทับใจค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่นี่ที่ Eden Cafe คือมีน้องห้าตัวเลยใช่ไหมคะพี่เบล
ใช่ค่ะ ตอนนี้มี5ตัวค่ะ
ตอนนี้นะคะเราเบิกตัวพี่เลี้ยงน้องๆมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเข็มค่ะ
ได้อยากให้เข็มพูดถึงน้องๆหน่อย
ข้าวสวยค่ะข้าวสวยตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เด็กที่สุด แล้วก็ขี้เล่นค่ะขี้อ้อนด้วยใช่จะเป็นข้าวสวย
พี่เล่น ข้าวสวยข้าวสวย ข้าวสวย อุ้ย
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีไอ้กะเพรากับข้าวหอมสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
กะเพรา โอ้
ใช่น่าจะเป็นพี่น้องกันใช่ใช่ค่ะ
กะเพรากับข้าวหอม แล้วพี่ใหญ่ของเราไปแล้ว
ชอบอยู่คนเดียวค่ะใช่ใช่
ไข่ดาว แล้วในเรื่องของอาหารนะคะเราให้เป็นอะไรคะพี่เบลถ้าสำหรับน้องแพะ
ก็จะมีเป็นอาหารแพะโดยตรงเลยค่ะ
ซึ่งคืออันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ แรกๆก็จะมีป้อนนม แต่ว่าตอนนี้คือเขาแข็งแรงแล้ว แล้วจริงๆเหมือนชอบทุกอย่างแล้วค่ะ ใบสนยังกินเลย <laughs> ตราบใดที่เขาได้ยินอาหารเราเขาจะไม่ไปไกลจากเราค่ะ
อุ้ย
<laughs>
ขออะไรคะขออะไรคะ คุยกับน้องคุยกับน้องแล้วก็มานั้นมาดีกว่า นอกจากแพะปิกมี่แล้วนะคะมิ้นยังเหลือบไปเห็น <laughs> น้องแมวนี่เองพี่เบลที่นี่มีน้องแมวจริงๆมิ้นเห็นหลายตัวเลยค่ะให้พี่เบลเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีน้องแมวกี่ตัวบ้างที่อยู่ที่อีเดนคาเฟ่
อ่า ใช่ค่ะใช่ อ่า ถ้าแมวที่อยู่ประจำเนี่ยจะมี2ตัวค่ะ คืออีเดนกับคาเฟ่ตอนนี้เป็นเจ้าของคุมงานอยู่น่าจะเดินคุมงานอยู่ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของน้องพี่เลี้ยงของเราเมื่อกี้เลย
อ๋อน้องของครองเข็มหมอ
ช่วงไหนที่ไม่ติดอะไรก็จะพามาด้วยชื่อตัวนี้ชื่อน้องลูกชิ้นค่ะ
น้องลูกชิ้นตัวใหญ่มากเลยเรียกลูกชิ้นพันธุ์อะไรอะคะน้องเข็ม
ใช่ ใช่ เป็นพันธุ์เปอร์เซียค่ะ
พันธุ์เปอร์เซียเดี๋ยวเราจะให้ไปดูน้องตัวอื่นด้วยนะคะหมายถึงน้องแมวเนี่ยจริงๆมีอีเดนมีคาเฟ่มีลูกชิ้น
มีคาเฟ่ มีไซมอนแล้วก็มียูฟ่าด้วย
แล้วก็ไซมอนแล้วก็มียูฟ้าด้วยคือมีหลายๆตัวเลยที่นี่ก็จะมีแพ็คปิกมี่แล้วก็มีเจ้าน้องแมวนี่เองค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้อยากให้รบกวนพี่เบลพาไปดูด้านในหน่อยนะคะว่ามีกี่โซนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะทุกคน
ได้ค่ะได้ค่ะ
มาลูกไปไป
แมวทุกตัว
ไม่เหมือนกัน
เหมือนจะธรรมดา แต่แตกต่างเฉพาะตัว
เหมือนจริง แต่จริงๆแค่ชอบไม่เหมือนใคร
เหมือนจะเรียบร้อย แต่ซนกว่าใครเพื่อน
ก็เหมือนกับจีนี่ที่คิดตัง
จินนี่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 เพราะเราอยากดูแลและให้คุณค่าในแบบที่เขาเป็นน้องแมวกินจินนี่น้องแมวจะ happy รสชาติมีหลากหลายกินอันไหนก็โดนใจเลิกแพ้เลิกงอแงเลิกซึมมุดสดใสเมียเมียมีความสุขให้จินนี่ดูแลได้เปล่าจินนี่จินนี่เข้าใจน้องแมวจินนี่รักน้องแมวในแบบที่เขาเป็นจินนี่รักแมวในแบบที่เป็นจินนี่รักน้องแมวในแบบที่เขาเป็น
คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็อยู่กับพี่เบลต่อนะคะ แต่ว่าเราแอบขึ้นมาที่ชั้น 2 ของ Eden Cafe นี่เองค่ะ อยากพูดคุยเรื่องน้องๆต่อ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราเจอเจ้าเหล่าแพะปิกมี่ไปแล้ว แล้วก็เจอน้องแมวด้วย
หลักจริงๆนะคะก็คือจะมีเอเดนกับคาเฟ่ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เหมือนบ้านเราอะค่ะตัวพนักงานเองก็เป็น lover pet lover กันหมด
เป็น lover เหมือนกัน
ก็เลยจะมีแมวเป็นของตัวเอง ถ้าช่วงไหนที่เขาสะดวกเอามาเขาก็จะเอามาค่ะ
อ่า
มันจะมีอีก 3 ตัวที่มาบ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีน้องไซมอนค่ะ ลูกชิ้นแล้วก็ยูฟ่าก็จะเป็นของน้องเข็มพนักงานที่ทำงานด้วยกัน
โอ
ซึ่ง้ต้องบอกว่าทั้ง 5 ตัวเนี้ยรับแขกเก่ง แต่เวลาเจอเจ้าของก็อาจจะ
อืม มันเมิน
หันหลังใส่เจอหน้าทุกวัน แต่บางทีคือแบบเราเรียกก็จะ ไม่มาทำเป็นไม่ได้ยิน แต่พอเรามาแอบสังเกต ไปเดินแบบ
<laughs> พฤติกรรม
เบียดเบียดลูกค้าไปอ้อนลูกค้าไปนั่งให้ลูกค้าลูบก็แบบน่ารักค่ะ
อุ้ย
ใช่ก็คือบางทีเราเห็นแล้วเรายังหมั่นไส้อะ <laughs> เพราะว่าแบบฉันเป็นเจ้าของเธอนะฉันให้ข้าวให้น้ำเธอนะแต่ว่าก็น่ารักค่ะใช่
ใช่ อันนี้คือพากลับบ้านด้วยทุกวันไหมคะหรือว่ายังไงคะพี่เบล
อ่าใช่เบลพากลับทุกวัน
อ๋อคือพากลับ
ใช่เช้ามาก็พามา
อ่า
เอ่อมารับแขกแต่ก็ไม่ได้บังคับวันไหนที่เปิดตะกร้าแล้วเขาอยากเข้ามาก็เอามาวันไหนที่เปิดตะกร้าแล้วเขาไม่อยากมาก็ให้เขาอยู่ในห้อง
อ๋อ ซึ่งนอกจากเจ้าแพะเจ้าแมวแล้วเนี่ยจริงๆตอนที่มิ้นเดินเข้ามาด้านใน Eden Cafe อะค่ะเห็นบ่อปลาใหญ่ มากซึ่งนั่นคือบ่อปลาอะไรคะพี่เบล
มาก เป็นบ่อปลาทับทิมค่ะเราตั้งใจให้เด็กๆมีกิจกรรมด้วยเพราะพวกผู้ใหญ่หรือว่าแบบเวลาลูกค้ามาเขาชอบถาม
อ๋อให้เด็กๆมีกิจกรรม
ว่าแบบ
อืม
มีอะไรให้ทำบ้างอ่ะก็มีให้อาหารปลา
อืม อืม
แล้วด้วยความที่เราต้องบอกว่าเลี้ยงไว้เยอะมากเป็นพันตัวแล้วเราให้อาหารนะคะก็จะวิ่งกรูเข้ามาก็แบบมันเป็นภาพที่ทั้งสวยงามแล้วก็น่าตื่นเต้นเวลาเดีย้วกันค่ะ
โอ้ โอ ใช่เพราะว่าเมื่อกี้มิ้นกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่ามีกี่ตัวแต่ไม่นึกว่า จะถึง1,000 ตัวพี่เบ
ก็อาจจะมีหล่นหายไปบ้างเวลาน้ำขึ้นนะคะ
ล <laughs> โอ้ค่ะ
<laughs> เพราะมันเป็นบ่อน้ำที่มีน้ำธรรมชาติผ่านมา
พูดถึงน้องๆกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาในส่วนของคาเฟ่กันบ้างพี่เบลบอกว่าที่นี่เนี่ยมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่หลากหลายมากเลยพร้อมหรือยังคะไปค่ะ ว้าวเต็มโต๊ะเลยค่ะพี่เบลเย้ซึ่งอีเดนคาเฟ่นะคะจะอยู่ที่ชั้น2เลยนะคะพี่เบล
ใช่ค่ะ
ตรงส่วนนี้เนี่ยพี่เบลบอกไปแล้วว่าจะไม่มีน้องๆขึ้นมาด้วยเนาะเราแยกส่วนชัดเจนใช่ไหมคะพี่เบล
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นป้ายค่ะอีเดนคาเฟ่เนี่ยบอกว่า from our hearts to your hand ก็คือแบบจากใจถึงมือของทุกท่านอันนี้แบบคอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะพี่เบล
อีเดนเนาะ
ค่ะ
มันคือเป็นสวนในพระคัมภีร์ที่เป็นสวนที่
อืม
ตั้งต้นของทุกอย่างเลย
อืม
มีความสมบูรณ์มีน้ำมีดอกไม้มีสรรพสิ่งหลายอย่างมากมายก็อยากให้ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ค่ะได้รับความสุข
อ่า
และเราก็อยากจะสื่อให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกเมนูที่เราทำออกมาจากใจของเราและให้คุณได้ทานถึงมือของคุณ
อืม อืม อุ้ย
ให้ทุกคนที่เข้ามามีความสุข
อยากให้พูดถึงเครื่องดื่มหน่อยเครื่องดื่มก็มีความแบบเกี่ยวกับสวนอีเดนเหมือนกัน
ใช่
อันนี้คืออะไรนะคะ
โอเคอย่างตัวนี้นะคะชื่อเมนูว่าอาดัม แล้วก็อันนี้เอวาค่ะเมื่อกี้ได้ลองชิมแล้วเป็นไงคะ
นี่ มินชิมแล้วค่ะชอบทั้งสองแบบเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของมีการกาแฟผสมด้วยเนาะตัวอาดัมค่ะแต่ถ้าให้ว่าจะเป็นแบบเป็นน้ำผลไม้รวมซึ่งสดชื่นมากๆค่ะทุกคนแล้วมาในส่วนของอาหารกันบ้างค่ะพี่เบลมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะก็จะเป็น honey toast สปาเกตตี้เมนูนี้ก็คือขายดีมาก ขายดีมากๆแล้วก็ที่แบบไม่ขาดสายเลยคือพิซซ่า
พิซซ่า
เพราะว่าทุกคนชอบหมดเลยก็จะมีเป็นไก่ทอดนะคะแล้วก็เป็นซีซ่าสลัดสายสุขภาพก็มาแล้วก็เป็นเบเกอรี่ใช่ค่ะ
ค่ะ อืม ก็มา เบเกอรี่เรียกได้ว่ามีครบพี่เบลช่วยฝากร้านหน่อยแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาได้เลยค่ะ
ได้ค่ะก็ Eden Cafe ของเรานะคะเป็นคาเฟ่ที่มีครบทุกอย่างเลยนะคะเครื่องดื่มนะคะอาหารของทานเล่นนะคะไม่พอนะคะยังมีน้องแพะพิกมี่นะคะน้องแมวเปอร์เซียนะคะปลาทับทิมค่ะแล้วก็สำหรับท่านใดหรือคณะใดอยากประชุมด้วย
อืม อืม อืมใช่
เราก็มีห้องประชุมรองรับนะคะแล้วก็พื้นที่ข้างล่างของเราค่ะก็ใครที่สนใจจะจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้หรือ
อ่า
โต๊ะจีนงานตรงงานแต่งได้หมดเลยค่ะก็คือเรามีพื้นที่กว้างขวางพร้อมต้อนรับค่ะแล้วก็มากกว่านั้นค่ะสำหรับใครที่มานะคะแล้วประทับจิตประทับใจเอาทุกอย่างกลับไม่ได้แต่เรามีกาแฟนะคะ
อืม
เราก็จะมีเป็น
ว้าวมาเดี๋ยวหนูถือให้ค่ะพี่เบ
แบบนี้ค่ะสามารถซื้อกลับไปทานได้ทางร้านก็จะมีบริการตั้งแต่คั่วอ่อนคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลางเลยค่ะแล้วก็จะมีเป็นน้องชาด้วยนะคะก็แล้วแต่เลยว่าแต่ละคนแบบอยากเอากลับไปฝากคนที่บ้านยังไงนะคะ
ล นี่ อืม อืม นี่ได้เลย งั้นตามวันนี้ขอขอบคุณพี่เบลมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
พอดีจะขอไป enjoy อาหารต่อก่อนนะคะแล้วขอลองไปเล่นกับเจ้าแพะเจ้าแมวอีกสักเล็กน้อยค่ะพี่เบล
ได้เลยค่ะ โอ้ยินดีเลยค่ะรอต้อนรับอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เบล
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องดื่มก็ปังมาก เชื่อเลยว่าเด็กๆต้องชอบทุกเมนูที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าสปาเกตตี้แล้วก็สลัดนะคะรวมไปถึงไก่เกาหลีอีกด้วยค่ะทุกคน และนี่นะคะ ตอนนี้มินก็จะมาให้อาหารเจ้าปลาทับทิมนะคะ ที่เมื่อกี้คุยกับพี่เบลไปว่ามีประมาณแบบ1,000ตัวเลยนะ ซึ่งวิธีการให้อาหารปลานี่ก็จะมีถังแล้วก็มีตู้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยเลยใส่ทานแบบไปลองโยน1 กรัมนะ มินเนี่ยปกติจะไม่มีทริคอะไรมากหรอก อยากโยนไกลๆหน่อยเผื่อ ชอบคิดว่าน้องเขาแบบว่ายมาไม่ถึงอะชอบไปโยนให้มันไกลที่สุดนะคะ เวลาให้อาหารน้องปลาก็เหมือนอารมณ์อุทิศส่วนกุศล ให้เขาแบบว่าได้ทานอาหารที่ดีๆ ที่เราโยนไปแล้วก็เหมือนเป็นทำบุญไปในตัวด้วยค่ะทุกคน เอาเป็นว่าใครนะคะที่รักน้ำรักป่ารักสัตว์เอ้ยไม่ใช่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเฮ้ยแต่จะว่าไปนะอยู่ข้างหน้านี้เนอะมันก็ซากุระนี่นะเอาเป็นว่าใครนะคะที่รักน้ำรักปลารักน้องแพะรักน้องแมวรักธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้มาที่ได้เลยนะคะ กับ Eden Cafe เป็นอีกหนึ่งที่ที่ห้ามพลาดเลยค่ะ มาเล่นกับแพะปิกมี่ที่ Eden Cafe เชียงรายได้นะคะ และ next station ต่อไปของวันนี้เห็นแล้วต้องร้องว้าวแบบเป็นร้อยร้อยรอบเลยค่ะ กับที่นี่ค่ะ Canary Farm Cafe and Restaurant เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่แบบมาเชียงรายแล้วต้องมานะคะ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ คาเฟ่ริมน้ำลำธารน้ำใส บรรยากาศเนี่ยมันทำไมคะ เหมือนภาพวาดยังไงอย่างนั้นเลยอะทุกคนมันมีความผ่อนคลายไปกับเสียงน้ำไหลน่าพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะเขาเป็น pet friendly ด้วยสามารถนำสัตว์เลี้ยงที่รักมาเที่ยวได้เลย ทางเจ้าของร้านเนี่ยก็เป็นคนรักสัตว์เหมือนกันค่ะ อุ้ยทุกคนคะ แล้วน้องหมาตัวนี้เขาเป็น PR ประจำร้านค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่า เอ้ยหยอกค่ะ ไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกันเลยค่ะ
กลัวเลยหันหลัง
ไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรเลย
ทำหน้ามึนๆทำหน้ามึนๆไม่รู้เรื่อง
เร็วกลับบ้าน
นี่ไป
เรามาใหม่ Canary Farm แห่งนี้ ทำมาประมาณ 30 กว่าปีแล้วนะครั้งแรกจะชื่อว่าวนากร ก็เป็นบ้านพักสมัยก่อนก็จะไม่มีอะไรเลยเป็นท้องนาธรรมดาไฟฟ้าก็ไม่มีนะฮะตอนหลังก็มามีการพัฒนาขึ้นเปลี่ยนชื่อมาเป็น Canary C A N R Y แบบแปลว่านก Canary เพราะว่าที่นี่นกเยอะก็กลายเป็นคาเฟ่เล็กๆแล้วก็เราก็ปลูกกาแฟ
ทำไมจึงแบบชอบนกคะหรือว่าถึงแบบเลือกนกสายพันธุ์คานารีมาไว้ที่นี่
ปกติชอบสัตว์อยู่แล้วมาที่เนี่ยเมื่อก่อนที่เนี่ยนกจะเยอะมาก เวลาเราเครียดมานั่งฟังเสียงนกเนี่ยมันก็เพลินเมื่อก่อนที่เนี่ยจะมีนกขุนทองเยอะเลยนี่ก็เพิ่งได้นกขุนทองมาซึ่งเป็นสัตว์สงวนมีใบเรียบร้อยนะครับต้องบอก
แล้วนอกจากขุนทองยังมีนกสายพันธุ์อะไรอีกคะพี่
มีแคนารี่แล้วก็มี ฟินเจ็ดสี
รวมๆแล้วกี่ตัวคะนกที่นี่
ประมาณสัก 7-8 ตัว
แต่นอกจากนกค่ะเห็นว่ายังมีอย่างอื่นด้วยอีกยังมีสัตว์อะไรอีกบ้างคะที่นี่
ก็มีกระต่ายมีไก่ไก่ป่าไก่บ้านไก่แจ้ผมมีความตั้งใจจะทำเป็น mini zoo
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากความพร้อมยังไม่มี
ค่ะ
คือเราต้องฝึกคนเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้อยู่ประจำสมัยก่อนตอนนี้เริ่มประจำก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆก็อยากทำ mini zoo ขึ้นมาเล็กๆ
ตอนเดินเข้ามาเห็นน้องหมาพันธุ์ไทยเจ้าสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะตัวนั้นชื่ออะไรคะ
ครับ ครับ แสนดี
แสนดี
คือไอ้ตัวนี้เขาเพิ่งมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง
เดือนเดียว
เดินซัดซัดโซเซเข้ามาก็เห็นเขาก็สงสารก็เลยให้ข้าวทานปรากฏว่า นิสัยดี
ค่ะ
ไม่เห่าไม่อะไรทั้งสิ้นผมก็เลยเลี้ยงไว้ฮะเขาก็ดูแลบ้านดีกลางคืนเขาก็ดูแลบ้าน กลางวันก็มารับแขกที่รับประทานอาหาร
น้องแสนดี นอกจากจะเป็นหมาจรที่น่ารักแล้วก็ยังเฝ้าร้านเก่งอีกด้วย แบบนี้ก็จัดรางวัลให้ไปเลยจ้า Jerhigh Insect Protein อาหารเสริมโปรตีนจากแมลง เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องหมา พร้อมคุณประโยชน์ครบถ้วน โปรตีนสูง ไขมันต่ำ ปลอดภัย ไม่มีสารก่อภูมิแพ้ บำรุงหัวใจและหลอดเลือด เสริมภูมิคุ้มกัน และยังดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
แล้วที่อยู่ที่ตักล่ะคะเขาคือใครคะตัวนี้
ลูกชาย <laughs> ชื่อฮาชิ
ลูกชายหัวแก้ว ค่ะ
อายุ6 ปีแล้ว
เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
Schnauzer mini Schnauzer
มินิชนาเซอร์6 ขวบแล้วค่ะ
ครับ ครับ รักเด็กแล้วก็ขี้อ้อนรักเจ้าของ เลือกเจ้านาย
เจ้านาย
เขาเลือกปุ๊บก็จะอยู่อย่างนี้แต่ว่าอยู่เป็นใครให้อาหารก็เป็นเจ้านายหมดมั้ง
สมาชิกใหม่อย่างแสนดีเข้ามาเขาเป็นไงคะในฐานะเขาเป็นพี่คนโต
ก็แสดงอำนาจนิดหน่อยสุดท้ายก็ดีกันหาเพื่อนได้เพื่อนเล่น
เมื่อกี้แอบเห็นน้องแมวสองตัวค่ะมีน้องสีส้มกับน้องสองสีตัวนั้นมีชื่ออะไรบ้างอะคะเขามาได้ยังไง
เกิดที่นี่แหละเพิ่งเกิดนะฮะแล้วก็เด็กๆเขาเลี้ยงอยู่ให้เด็กๆเขาเลี้ยงกัน
ไม่งับงับ งับหาง
ที่นี่ค่ะมีบริการอะไรบ้างอะคะ
ที่นี่ก็จะมี ห้องพักอยู่4ห้องนะฮะเป็นที่พักด้วยก็จะเงียบๆกลางคืนก็จะมี ไม่มีอะไรเลย มีแต่ดวงดาวให้ดู เช้าๆถ้าอยู่เป็นเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะออกมาวิ่งกันเช้าๆอากาศจะดีมาก ทั้งปีเฉลี่ยประมาณ25องศาแล้วก็อาหารแล้วก็ fusion food ซึ่งเป็นออร์แกนิกส่วนใหญ่ขนมปังทำเองหมด สลัดอะไรเงี้ยปลูกเองอะไรที่เราทำเองได้เราทำเองหมดเท่าที่ทราบกันนะเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ต้องเราก็ต้องเห็นใจว่ามันต้องใส่สารนั่นแหละเพราะมันจะ มีความอยู่ทนนานใช่ไหมแล้วสังเกตว่าพอทำเองปุ๊บรสชาติมันถึงอร่อยก็ต่างจากที่อื่นสุดท้ายก็เลยได้รับความนิยม
ค่ะ
และส่วนตัวผมก็เป็นคนที่ชอบจัดสวนจัดดอกไม้นี่ทำเองหมดเลยต้นไม้ทุกต้นเนี่ยที่อยู่ที่ปลูกเนี่ยปลูกเองหมดคนก็มาพักผ่อนหย่อนใจส่วนใหญ่มาปุ๊บก็นั่งกันเป็นชั่วโมงแหละลูกค้าบ่นกัน <laughs> ไม่ได้นั่งต่อ รอคิวกันก็ที่นี่100 กว่าซีทนะยังเอาไม่อยู่เลย
ค่ะ ช่วงหลังจากมกราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่มีไฮไลท์อะไรคะในแต่ละช่วง
หิ่งห้อยแต่ต้องมาพักนะกลางคืนหิ่งห้อยเนี่ยตัวใหญ่ครั้งแรกที่ผมเห็นนะผมยังตกใจเลย อยู่ข้างหลังป่าตรงไร่กาแฟสมัยเด็กๆเป็นที่ดิสโก้อะไฟปั๊บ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 ไม่เคยเห็นเลยเยอะจริงๆ
ก็คือช่วงก่อนหน้าฝน
ใช่ใช่
แล้วอย่างหน้าฝนล่ะคะถ้ามาที่นี่แบบ
ชุ่มชื้นอากาศดีได้กลิ่นดินอยู่แล้วมีความสุขคุณรู้สึกว่าจะสบายสบายมันจะร่มเย็นส่วนใหญ่ผมก็จะปล่อยสัตว์เดินเล่นเมื่อก่อนจะมีไก่แจ้เดินมีน้องแมวเดิน บางทีกระต่ายยังปล่อยเดินเล่นบ้างแล้วก็ค่อยฝึกไปแต่ช่วงหลังไม่ค่อยว่างก็เลยให้เด็กเขาดูก็พยายามจะทำอะไรให้มันเป็นธรรมชาติคนที่มาได้สัมผัสแล้วก็พยายามสอนเด็กๆที่มาให้เรียนรู้ว่าในการที่จะเรียนรู้อยู่ธรรมชาติยังไงที่นี่ยังเปิดคอร์สเดือนก่อนผมเปิดดูดาว ให้เด็กๆมาดูดาวกัน แล้วก็ เดินป่าเด็กๆประมาณอนุบาลถึงประถมต้นเนี่ยมาเดินป่าสอนว่าวิถีธรรมชาติคืออะไร
และแอบเห็นตรงนี้มีแกลเลอรี่ภาพวาดด้วยค่ะ
อ๋อช่วงปีที่แล้วใช่ไหมฮะที่เชียงรายก็มีงานศิลปะกัน ก็มีศิลปินที่รู้จักกันก็เขาจะส่วนใหญ่เขาจะมาโชว์ตามคาเฟ่อย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ดูจะมีศิลปินใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยก็อันนี้ก็เป็นหนึ่ง ศิลปินที่มีชื่อของเชียงราย
ที่นี่มีสัตว์อยู่ด้วย แต่ถ้าลูกค้าเอาน้องหมาน้องแมวมาล่ะคะ มาได้ไหมคะ
ได้ครับยินดี ส่วนใหญ่ก็เรียบร้อยนะ คนที่เลี้ยงสุนัขแล้วเนี่ยเลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาจะดูแลเขาควบคุมยังไง ถ้ามาแล้วอย่าลืมเอาถ้วยชามกลับไปด้วยนะ เพราะส่วนใหญ่ชอบลืม
ของน้องหมาเหรอคะ
ใช่ของเจ้าของเก็บไว้เต็มเลย
เก็บไว้เต็ม
ที่นี่ไม่มีวันหยุดนะฮะเปิด9 โมงถึง6 โมงเย็น เปิดทุกวันนะฮะอยู่ น้ำตกขุนกรณ์ขอกราบเรียนเชิญนะฮะผู้ที่รักสัตว์สามารถพาสัตว์เลี้ยง ซึ่งตัวเองรักเนี่ยฮะเอามานั่งเชยชมธรรมชาติได้นะครับ ก็ยินดีครับ
ใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายนะคะ จะมาแบบครอบครัวแก๊งเพื่อนหรือว่าคู่รักที่นี่ Canary Farm Cafe and Restaurant นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลย คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรายการ Pet Lover by Jerhigh ได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง ฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนสัปดาห์หน้า มินจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อรอติดตามได้เลยนะคะทุกคน